ดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะวันนี้ยายปริกมาหาเก็บเห็ดยูคาเด้อพี่น้องอื้อเก็บเห็ดจ้ะเก็บเห็ดสวัสดีเพื่อนๆอื้อพอเราไปหาเที่ยวเหลียวหาว่ามันจะเป็นดอกสีสีม่วงคือบ้านเฮาแต่เทียมันละโบแมนได้สองดอกโอ้แต่ว่าขาเขาก็ตันดีแถมพี่น้องเห็ดยูคาเห็ดยูคาบ้านบ้านอื่นเด้อพี่น้องโอ้ยผมมาหาเก็บเห็ดยูคาเด้อเพื่อนๆนี่นี่เห็ดยูคาบ้านบ้านเขาเจ้าคือบ่คือบ้านเฮาโอ้ยเห็ดยูคาบ้านเพิ่นคือสีนี่ซั่นเด้อพี่น้องก็กำลังคอยละเลี้ยวหาแต่สีม่วงม่วงๆมาเด้อขวัญเด้อกระตาเด้อเด้อนะเออมาเด้อขวัญเด้อกระตาหมันหมานบาดมันหมานเด้อมันหมานเด้อมีอีกบ่โอ้คนละเลี้ยวหาว่าเห็ดเขาสีดอกสีเหล่ๆสีม่วงม่วงๆคือบ้านข่อยมันละบ่แม่นพี่น้องมันละเป็นสีเหลืองเหลืองๆโอ้ยเดี๋ยวหานี่ดอกหนึงพี่น้องแม่นบ่นี่อ้าตาหักแท้ไอ้อ้วน เอาเป็นตาหักแท้มาเบิ่งก็คงหักเนาะดอกจังสี่เอาแล้วอืมตาหักให้เอาแล้วอันนี้เขาเจ้าเคลียร์ดอกเนาะอืมก็กำลังเห็นดอกเห็ดเป็นตาหักพี่น้องขาใหญ่ๆซะละเนาะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวหาต่อหาต่อพี่น้องจ้ะโอ้ขอยจะขอยอยากหัวดอกเห็ดอยู่นี่แล้วดอกเป็นตาหักแท้ คอยละคอยละไอ้นี่สแกน สแกนไอ้คิดว่าสแกนตาเจ้าของน่ะเป็นนั่นสีม่วงไหมเคยเห็นแต่ยุคาดอกสีม่วงเนาะบ่เคยเห็นยุคาดอกสีนี่ <laughs> มีอีกบ่อืมดอกน้อยแท้เป็นตาหักแท้อืมดอกจังซี่ก็ต้องเป็นตาหักเนาะเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้น เอาเขาเจ้ามาหาเห็ดบ้านอื่นเด้อพี่น้องจ๋านี่ก็เอาขึ้นจังซี่สิเห็นบ่เขาเจ้าเคลียร์กันหยังเขาเจ้าเคลียร์เนาะอืมเขาเจ้าเขาเจ้าหาข้างนั้นนึกว่าดอกน้อยๆนั่นน่ะ
เจ้าเกีย
อันนี้เขาเจ้าเคลียร์อันดอกซำนี้เนาะ
อืม
อืมดอกไปตา
มันงามเนาะ
ดอกไปตาหาขาตันๆซะละเอาเลย ค้นหาเห็ดมันค้นหาเห็ดพี่น้องมึงเอาเด้อ ข้อยข้อยกำลังได้มาเด้อคนเอ้ยกะตา
แต่ว่าแต่เขา
กำลังมาจ้ะ
เจ้าพ่อแล้วเขาเจ้า
โอ้เขาเจ้าเมียแล้วแม่นอยู่
ก็สิเหลือที่เก่านั่นละ
แม่นอยู่เหลือตาอยู่ดอก ดอกไผดอกมันติ <laughs> เอออันข้อยก็มีแต่สแกนว่าเป็นดอกเห็ดยูคาดอกสี สีม่วงๆอ่อนๆน่ะแหม
มันก็มีสีม่วงอยู่นี่แหละ
เด้มีอยู่บ่อืมนี่เพิ่นเป็นสีเหลืองนี่โอ้ยกินขมลอมไปขมลอมมาเห็ดขมเห็ดขมยูคาพี่น้องจ๋าอืมค้นค้นหาทางนี้ยังคักกว่าทางบ้านบ่ข่อยอีกพี่น้องเอ้ยน่ะเห็นบ่เพิ่นได้ล่ะเอ๊ะ
ลูกน้อยที่ไหน
คักเนาะ
มันกำลังแตกไง
อืมน้อยๆกะ
อยากพ่อไหม
เอออืมดอกสำเม็ดผัวนี่เนาะ <laughs> แต่เฮ็ดผัวก็ยังเอาดอกติ <laughs> อืมอ๋อบ้านเขาเจ้าแหมแต่ว่าเห็ดอันนี้เขาเจ้ากินดีอีหลีเนาะเห็ดขมพี่น้องเห็ดขมเห็ดขมเอาเพิ่นได้มั้งอืม <laughs> เอ้อ
ออกหาความเล็กน้อย
ดอกตะเปาะแต่แปรมันตะหักแท้เอาเร็วโอ้ยอยากหัวนี่ไอหัวดอกเห็ดได้ล่ะ
มันได้เป็นแกงหวานเด้นี่เนาะ
อืมโอ้ยหวานแล้วเนาะดอกมัน
ได้ซี่เด้อ
มันตันดีเนาะขาแม่อืม
อืม
ลูกเห็ดลูกเห็ด
ลูกเห็ดแม่นอยู่
ลูกเห็ด
มึงให้เบิ่งคนพี่น้องล่ะ
มันเห็ดอยู่คาบ่นี่
ได้ล่ะ
นี่เห็ดเฟืองหวาน
โอ้โอ้นั่นเห็ดเผือกหวานบ่เหลืองๆนั่น
บ่อันนี้แม่นี่แม่นี่แม่ มันเห็ดอยู่คาขาวบ่
เอาอยู่ขาขาวก็มีเสบบ่แม่น
ฮะ
นี่เนาะ
ดอกใช่บ่
อืม
เอาอยู่ขามันคือสิเป็น
มันหวานเป็นเส้นนี่
ใส่มันคือ
ว่ามันเห็ดไตเบียบ่
เห็ดแต่เบี้ยคักๆ
นี่แม่นั่น
อันนี้แม่นอยู่เห็นค่า
เอา
นี่ล่ะมันกับอันนี้มันบาดแล้วนี่
เอามันคือเป็นคือจังเห็ดละโงก
เออแม่นแม่น แม่นมันไข่เป็นไข่
นี่นี่มันบานแล้วนี่วะนี่
เตี้ย
นี่เนี่ยมันเป็นเส้น
นี่บ่นี่ นี่มันไข่ออก
เอาซะบ่เห็ดลูกค้าขาวซะบ่จักซั่น
เออ เออนี่มันไข่นั่น
เอามันคือจังเห็ดละโงกแท้
ไข่เหลี่ยมออกเหลี่ยมออก
ซะบ่หมู่เจ้ากินเห็ดจังซี่ติล่ะ
มันเป็นไข่แหลมๆเป็นหบานๆแซ่บเพื่อหยังนี่เด้
ติล่ะอืม
แม่นแม่นได้หน่อยแม่นอยู่
โอ้ย พอเห็นข้อยก็สิเอาทิ่มแล้วเขาบ่เอาแล้วเขาว่าเห็ดตะเบีย
อืม มันไม่เฮ็ดตะเบียเด้เขาเจ้าเขาเจ้าเอาไปเป็นเห็ดฟาน
เออเราบ่เคยกินแม่น อือเขาเจ้าเอาแม่นบ่อืมเอาล่ะ
อืม กะได้น้ำเพิ่นน่ะล่ะปีกายนี่มัน
โอ้ย ติล่ะโอ้เจ้ากินเจ้าหวานมันบ่
มันก็แซ่บคือยัง
ติล่ะอืมโอ้เขาเห็นข้อยข้อยเคยเห็นเรื่อยอยู่มาหาเก็บตะกี้ก็ได้ข้อยก็บ่เคยเอา
บ้านเขาบ่มีผู้เอาดอก
อืมแม่นเด้อ
มีหน่อยแค่เฮ็ดผึ่งขมบานมันคงใดหรอกของของเฮ็ดผึ่งหวานไหม
นี่เลย
นี่เด้อุ้มนี่ นี่เด้ข้อยก็ได้นี่โอ้ยเพิ่งหวานที่นี่ โอ้มันบ่แม่นเห็ดโอ้ยเพิ่งตัวนี้มันบ่แม่นเห็ดยูคาโอ้คนละ
เพิงหวานนั่นนี่ นี่เฮ็ดเพิงหวานนะ
โอ้ยเห็ดเพิ่งตัวนี้พี่น้องคนละว่าเห็ดยูคาเออเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง
เพิงหวาน มันเป็นเห็ดยูคาที่เขาเอายูคา
เห็ดเพิ่งเขาเห็ดเพิ่งเขาเจ้า อืมแม่นอยู่อันนี้เขาก็มักอยู่ข้อยละว่าเป็นเห็ดยูคาบ่แม่นโอ้ย
เห็ดยูคากับสีม่วงตัวเลย
เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งเออก็ยังว่าอยู่อ๋อเห็ดเพิ่งหวานก็มีติอืม อืมนี่ละอุ้มนี่ละหนูเอาหันเห็ดเพิงหวาน อืมเอาเออหลงเห็ดคือกันเนาะมันสีจืดเนาะมันสีจืดจืดหันบ่ข้อยก็ได้อีกแล้วอืมเข้าเจ้า นี่มันเห็ดเพิงเห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่น้อง
ก็ได้ดอกไงเหรอวะ
มันออกเป็นหมู่ได้มันไม่ใช่หน่อย
อืม นี่
ไม่ถึงมันออกเป็น
เออเราเป็นหมู
เจ้าหาอะไรมันอยู่หันละ
อืม เออบอแต่ว่าน่วง
เกียอยู่นี่เด้อหรือมันก็ได้
มันก็แล้วสับสน
โอ้ยอีบ่เห็นหงก็ได้
โอ้ยบ่เห็นหูอีเดียว
บอสีมันคือจังกันกับอันใบอันนี้มันคือใบแห้งอะไหม
อืมคือใบไม้
แม่นมันก็เลย ก็เลยเหลือตาคน โอ้ยข้อยก็ว่ามันเห็ดลูกค้าบ้านนี่คือสีสีนี้เดียวแต่แท้มันเห็ดหวานเห็ดเพิงหวานพี่น้อง <laughs> นี่ละเมื่อกี้ก็เอาอยู่นี่ละนี่ เอาสองดอก อ๋อมันเป็นหมูเนาะแมนอยู่เห็ดอันนี้มันออกเป็นหมูอืมเมื่อกี้เอาอยู่นี่ได้อละอุ้มนี่ละหมดแล้วอ่ามีดอกนิดดอกน้อยนึงหันก็ได้ดอกน้อยๆอยู่นี่ <laughs> ตะเปาะอยู่ตะเปาะตะแปะอืมเห็ดเพิงหวานติอืมขอยละว่ามันเห็ดลูกขา
ไม่เป็นไรอืมให้เพิ่งมา
เอออ๋อผู้เจ้าพากันกินเห็ดอันนี้อ๋อเห็ดดำๆเนี่ยขอยว่าเป็นเห็ดเบียร์
เห็ดยูคาเด้จะบอก
เตี้ย
เห็ดยูคาดอกดำเอาโลดเห็ดยูคา
อืมเตี้ย
เดียวกันกับดอกสีขาวแบบนี้
ไปปนมันเสียบ
อ่า
ได้เหมือนกัน
เตี้ย
ยูคาเด้
อืมบ้านบ่ข่อยบ่เคยกินเนาะ
ดำ
โอ้
มันมันจูบออกมันจูบมันเป็นดอกดำนะมันขาว
อืมเอาเลยเดี๋ยวให้ลูกค้า
นี่หันดอกดำสองดอกก็ต้องกิน
อืม
นั่นนี่ตานั่นเฮงได้หลายดอกดำๆนั่นนั่น
เจ้ล่ะ
นั่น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 
โอ้เขาเจ้ากินเนาะ
งามพร้อม
เออเราได้
บ้านเขาเจ้ากินพี่น้องแต่ละหมองก็กินเห็ดบ่คือกันเด้เนาะแต่ละบ้าน แต่ว่าเห็ดเด้อเราบ่เคยกินก็บ่กล้ากินคือเก่าเนาะ <laughs> มื้อนี้เอาเด้อมื้อนี้เนาะอากาศเอาพี่น้องโอ้เออเอาเห็ดจังสิทางออกฝนตกพร้อมเนาะฝนก็ตกฝนก็ห้วยพี่น้องแม่นบ่นี่
ดอกน้อยหลาย
เอาบรรยากาศเก็บเห็ดมาให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเก็บเห็ดมวนๆอีกแล้ว โอ้กำลังมาเด้อจ้ะกำลังมาอะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะอะยาวไปแล้วคลิปนี้ยาวแล้วคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องจ้าเฮงๆปังๆทุกบ้านนะคะได้ได้ทองแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ขีสุโขสุโขสุขีอยู่ดีไม่แห้งสุขีสุขังตังเต็มเป่าพี่น้องจ้า.